ไม่มีเราจะกระจายอีกแบบหนึ่งก็ได้คือ
สาม
สามร้อยบวกแปดบวก ศูนย์จุดหกบวก
บวก
บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้นะแบบนี้ก็ได้นะอ่ะทีนี้การเขียนทศนิยมในรูปกระจายเป็นการเขียนในรูปการบวกนะคะการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของทศนิยมนั้นๆ อ่ะทีนี้ดูตัวอย่างก่อน อ่ะตัวอย่าง แปดร้อยเก้าจุดหนึ่งสี่ เวลากระจายนักเรียนก็เขียนไป แปด ร้อยเก้าจุดหนึ่งสี่ เท่ากับ เราจะเริ่มจากกระจายจากหลักที่มากที่สุดก็คือหลักร้อยคือแปดร้อยบวกในหลักหน่วยก็คือศูนย์บวกในหลักเออขอโทษค่ะบวกในหลักสิบก็คือศูนย์บวกในหลักหน่วยก็คือเก้าบวกต่อไปในหลักส่วนสิบคือ ศูนย์จุดสี่ บวกในหลักถัดไปคือหลัก คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือใครจะ เขียนอย่างนี้ก็ได้คือแปดร้อยบวกเก้าบวก ศูนย์จุดสี่ บวก อ่ะแล้วแต่ถนัดนะบางคนอาจจะเรียงไปเลยถ้าใครไม่เข้าใจสำหรับคนที่ช้านะคะครูแนะนำให้ทำอย่างแรกอันที่หนึ่งคือบวกไปเลยทุกหลักเลยหลักร้อยนะคะหลักสิบหลักหน่วยนะคะหลักส่วนสิบแล้วก็หลักส่วนร้อยบวกไปเลยไม่ต้อง ตัดออกในกรณีที่มันมีศูนย์แต่ถ้าใครเข้าใจแล้วทำแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดถูกเหมือนกันนะคะต่อไปอ่ะอันนี้ ตัวอย่างที่สองคือ เจ็ดสิบหกจุดหกสาม แล้วก็เริ่มบวกจากหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักสิบคือเจ็ดสิบบวกหลักหน่วยคือบวกหกบวกหลักส่วน สิบก็คือ ศูนย์จุดหก ที่ครูไม่พอนะ
ศูนย์จุดศูนย์สาม
บวก ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่าเข้าใจไหมคะทำได้นะสำหรับคนที่ยังไม่คล่องให้นักเรียน เขียนบวกไปทุกหลักเลยถ้าในกรณีที่มีศูนย์นะแต่ถ้าใครที่เข้าใจแล้วก็ เขียนได้นะคะมีสองวิธี วิธีที่แรกเขียนบวกไปทุกหลักเลยวิธีที่สองก็คือถ้าในกรณีที่มีศูนย์ ตัดทิ้งลบศูนย์ทิ้งได้นะ อ่ะข้อที่แบบฝึกหัดนะคะพร้อมยังจะไปดูข้อที่หนึ่งยังคะอ่ะจงเขียนทศนิยมในรูปกระจายพร้อมยัง สุธิพัฒน์ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะไปดูข้อที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนเขียนนักเรียนลอกโจทย์ข้อที่หนึ่ง ห้าจุดสองสี่ จากนั้นนักเรียนก็กระจายไปนะคะ อ่าเก่งมากเสร็จ อ่ะเก่งมากใครเสร็จแล้ว เสร็จยังคะ
ยัง
อ่า อันนี้ เลขที่มากที่สุดอยู่ในหลักอะไร หลักหน่วยเวลาเรากระจายนะ เราก็จะเริ่มจาก หลักที่มีค่ามากที่สุดหลักที่ เราจะกระจายจากหลักส่วนร้อยได้ไหมถ้านักเรียนจะกระจายจากหลักส่วนร้อยนักเรียนก็ต้องเขียน ศูนย์จุดศูนย์สี่ บวกมาข้างหน้า ศูนย์จุดสอง บวก ห้า อย่างนี้เราไม่เอานะเวลาเรากระจายเราจะเริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือห้า
ศูนย์จุดสองบวกศูนย์จุดสี่
อ่า เก่งมากนะคะอ่า ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองคะ สิบเอ็ดจุด ศูนย์สอง นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วแต่นะคะอันนี้ใครจะบวก
ใครจะบวกศูนย์หรือว่าไม่บวกศูนย์ก็ได้
ใช่ จะตามหลักเลยก็ได้นะคะ เสร็จยังคะ ข้อนี้เสร็จยังอันนี้หลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือหลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบนะหลักสิบนะเราก็จะเริ่มกระจายจากหลักสิบมันก็คือสิบ
สิบบวก
สิบบวกอะไรคะ หนึ่งในหลัก
ศูนย์จุดสอง
อ่ะใครจะเอาบวกหนึ่งแล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่าบวก ในหลักส่วน สิบก็คือบวก ศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้อย่าลืมถ้านักเรียนจะบวกแบบนี้นักเรียนจะบอกว่าสิบบวกหนึ่งบวก ศูนย์จุดสอง ได้ไหม ไม่ได้นักเรียนต้องดูด้วยว่าถ้านักเรียนจะเอานักเรียนต้องบอกว่าสิบบวกหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่บวก ศูนย์จุดสอง หรือถ้านักเรียนไม่เขียนตรงนี้นักเรียนจะตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วเขียนบวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่ที่เขียนแบบนี้จะได้รู้ว่ามีหลักอะไรบ้าง ต่อไป ข้อที่สาม หกสิบจุด แปด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
หกสิบจุดแปดนะคะ หลักที่เยอะที่สุดในที่นี้ก็คือหลักสิบ มันก็คือหกสิบบวก ใครจะเอาหกสิบบวก ศูนย์จุดแปด เลยก็ได้หรือเอาละเอาสิบบวก ขอโทษเอาหกสิบบวกศูนย์บวก ศูนย์จุดแปด ก็ได้อาเสร็จยังเสร็จแล้วนะเอาเวลากระจายเราก็เริ่มกระจายใน เริ่มกระจายจากหลักสูง หลักที่สูงที่สุดคือหลักที่มีค่าเยอะที่สุดก็คือหลักสิบก็คือหกสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยของเราคือ ศูนย์ ต่อไปหลักต่อไปคือหลักส่วนสิบคือ ศูนย์จุด แปด ใครจะไม่มีศูนย์ตรงนี้ได้ไหมได้เพราะว่าศูนย์นี้อยู่ในหลัก หลักอะไรหลักหน่วย มีค่าเป็นศูนย์เราจะไม่เขียนศูนย์ตรงนี้ก็ได้นะแต่ที่ครูเขียนก็คือจะได้รู้ว่ามีหลักอะไรบ้างนะคะหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักส่วนสิบข้อนี้อ่ะต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยห้าจุดสามอันนี้ หลักที่มีค่ามากที่สุดในที่นี้คือหลักร้อยณัฐนันท์เป็นอะไรคะ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้หลักนะคะที่มากที่สุดมีค่าเยอะที่สุดในที่นี้ก็คือหลักหลักร้อยนะคะเราก็ต้องเริ่มจากหลักร้อยคือหนึ่งร้อยบวกหลักสิบของเราคือ ศูนย์หลักหน่วยของเราคือ ห้าแล้วก็มีอีกหนึ่งหลักคือหลักส่วน สิบก็คือศูนย์ ศูนย์จุดสามถ้านักเรียนไม่เขียนศูนย์ได้ไหมได้นะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อนะคะข้อที่ ข้อที่ห้านะคะ ห้าร้อยสิบหกจุดสามศูนย์
ห้าร้อยหก จุด เสร็จแล้วครับ
หลักที่มีค่ามากที่สุดในที่นี้ก็คือหลักร้อย
โอ้ยก็
อ่าเสร็จแล้วนะมีคนเสร็จแล้วหลายคนนะคะ อ่าเสร็จยังคะเสร็จแล้วนะอ่ะถ้าเสร็จแล้วอ่ามาดู เราจะเริ่มกระจายจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือหลักร้อยก็คือห้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับห้าร้อยบวก หนึ่งในหลักสิบมีค่าสิบบวกหกในหลักหน่วยก็มีค่าหก ต่อไปบวก สามนี่อยู่ในหลักส่วนสิบก็มีค่าศูนย์จุด ศูนย์สามบวกต่อไปใครจะ บวกศูนย์ในหลักส่วน ร้อยก็คือศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หรือว่าศูนย์แล้วแต่เขียนศูนย์หรือนักเรียนไม่เขียนตัวนี้ได้ไหม ได้ได้ไหม มันก็คืออันนี้นะ นักเรียน อันนี้คือทศนิยมสองตำแหน่งที่มีศูนย์อยู่ ข้างหลัง ถ้านักเรียนจะทำทศนิยมสองตำแหน่งเนี้ย ห้าร้อย สิบหกจุดสามศูนย์ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้ไหม ได้ก็ตัดศูนย์ที่ต่อท้ายทิ้งไปก็จะเป็น ห้าร้อยสิบหกจุดสามเพราะว่า ห้าร้อยสิบหกจุดสาม นะคะกับห้า